อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ มิตติยัมปิธั ธัมมังสรณังคัจฉาโมหมราปกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตโอทโชโยวิยตาสสะทุตาเสสิโรกาสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทราสธารีสาตาวะสิรสานามามิโมหะปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะ นติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีรทิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันธรายาจวินาสเมนตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมาสสวาคาตาเสสวาโสจะปุเพจะกตยาวาจาเอตัมมังคารมุ อาหุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุสิกิโต อุทันตังครีเมขตังมุทิตโคสัจเสนมารังคา รานิมาราธิเรกมปิโยจิตสาภราติงโครัมมนาตวะกัม ทารุทันตังเอตังกุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตวันตังอิทธิปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตสังกายพุทธวจนังชยกายมาเทสันเตนะโสมวิธินาชริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปมังคลานิทุกขาปฏิทิพุทธเกนะสุทัตตหะอันเทหิตวานะเนกวิวิธานิจุปาทวานิ
นี่กลับมา เปลี่ยนไงเดี๋ยวผมสลับเดี๋ยวผมกลับแล้ว
อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ
ไม่ไม่เข้าทางนู้นมีแล้ว
ได้ยินนะเนี่ยหนูได้ยินนะคะคุณลุงผอผอหนูได้ยินนะ หน่อยเอา
เอาเลยเอาไว้
เดี๋ยวเป็นเป็นเป็นหวานอ๋อโอเคได้
ถวายเลยก็ได้
ถวายเลยก็ได้ ได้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 
แม่น้องดีตัว ทับหลี
เสร็จเกษม
สามรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อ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 กลับก่อน
นี่ก็จะได้จับภาพข้างล่างได้บ้าง หน่อยมาเลยหน่อยมาร่วมบุญด้วยกัน
หาแล้วค่ะ
กลับมา
เอาเอาอีก
ถ้าอยากได้อีกไม่ได้มานั่งเลยมานั่งตาม
แป้งไปไหนอ่ะแป้งไหน
เร็วออมแป้ง
หน่อยไม่ได้ เอาเข้ากล้องมาสามรอบอ่ะ เรื่องกล้องมาชอบ
สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองนะอาสา
เห็นไหมสามรอบมัน สาธุสิบรอบสิบรอบ
อ่ารู้รู้ดีก็ ยี่สิบลูกก็
แป้งเฮ้ยไม่เกี่ยวไอ้ไอ้เนี่ยตัวชงเลยเนี่ย
ตัวชงเป่งเลย
เดี๋ยวจะขี่คอคนขับให้ดู
เดี๋ยวหลังเอารถบัส
มาลูกๆมาเร็วมาหลานๆมาเร็วเลยมากับแม่ลูก
สองหลอดเลย
สองหล่อสองหล่อ จับนี่จับพาดลูกจับพาดนี่แล้ว พอดไปไหนอ่ะ
คิดว่า
นี่เข้ากล้องด้วย
เอา ออม ดูกล้องเลยออม อ่ะหนึ่ง
มาแล้วหน่อย
สาธุ
หน่อยสาธุเนี่ย
โอเคครับ สองชุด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 
ไปเอาที่ไหนละแบบนี้มาเนี่ย
สีเลือด
เราคิดหนึ่งกัน
น้องออมมาจับนี่น้องออม
สาธุ
แข็งแรงขอให้รวยรวยรวย
รวยรวยรวย
สาธุ
นี่ตั้งใจกันหรือจะเล่นกล้อง แรง
ฝึกใหม่วะเนี่ย
ฝึกใหม่
อ่านร่วมบ่อย
ลพบุรีค่ะ ค่ะ โอ้โหเสียดายยังไม่ได้มา น้ำหัว
ไม่ถวายไม่ถวายไหม ถวายไม่ถวาย
ถวายเลยเร็วเร็ว ถวายเดี๋ยวนี้ลุกหน่อย
ขอเชิญทุกคน
หาใจแม่เลย
เดี๋ยวไม้จุดเทียนไปก่อนนะ
ถือดอกไม้
ตามนะ สุทินนาง
สุทินนัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ไมหังโหตุ
ไมหังโหตุ
อนาคเตกาเร
อนาคเตกาเล
ทานของข้าพเจ้า
ทานของข้าพเจ้าบูชาพระสงฆ์
ด้วยจิตใจจำนง
ด้วยจิตใจจำนง
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
เบื้องหน้าโน้นเธอ
เบื้องหน้านู้นเธอ
สาธุอ่ะ ประเคนพระคุณเจ้าด้านหน้าเลยจ้ะ
ได้สองข้างเลย
เดี๋ยวมานั่งกวดน้ำกันใกล้ๆที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวลาโหนตุ
อาเวลาโหตุ
ขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปริหารันตุ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
จงรักษาตน
จงรักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกภัย
ทั้งสิ้นทั้งปวงเทิน
ทั้งสิ้นทั้งปวงเถิด
อาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังอโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิโนสุขัง ภารังสุอัตถราเพหิยาติปิสาอัตถราธาทัสสะสเนอโร สุขิตาโหทัสสะสะเพหิยาติ
มาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
นั่งใกล้ๆที่ไปข้างหน้าเลย
มาต่อนี่ต่อ
มาต่อคิวนะเดี๋ยว
มาต่อนี่ต่อ
ต่อคิวต่อคิว
ต่อ
แป้งกันเลย
เตรียมตัว
หลวงพ่อ
หลวงพ่อตีหลังไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยหลวงพ่อให้พรเราแล้ว แตงเด็กเหรอ เอาแล้วทำไมทำอย่างนี้ครับ
ให้พี่ฝนถ่ายรูป
ขอสักตัวได้ไหมเนี่ยไม่มีเมีย
ด้วยซื้อที่อ่าวมะนาวก็ได้
ฮะ
มะนาวที่อ่าวมะนาวก็ได้
เมียไม่ให้เงินจะซื้อที่ไหนล่ะ
ไปไหว้ขอพรท่านไปลูกไปป่าป่าไม่ต้องจุดธูปก็ได้ไม่มี ไม่แช็ค พอแล้วลูกออมอย่าเล่นไม่เอาไป ท่องนะโมสามจบ
พระบรมสารีริกธาตุ
แจ๋วเลย
เดินขึ้นมาถ่ายรูปครับ วันนี้พระธาตุปิดเดี๋ยวถ่ายรูปหน้าพระธาตุกันหน่อย
เดี๋ยวให้รถตู้ถอยหลังกัน
เอารถตู้ถอยใครรถตู้ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห
สุดยอดเลยว่าใครรถตู้ขึ้นมาวะ
ลูกสีขาวไหนคะลูกสีขาว
เนี่ย
เอารู้นั่งรู้ยืน
เดี๋ยวบอกให้รถด้วย
อันนู้นรวมชมพูกับขาวสวยมาก
สวยนะเอามามา
เอามามาอย่างงี้มา
ที่ไหน
ปวดก็เลยไม่ถ่าย
ให้เห็นมันขึ้นมาอย่างนี้ดิ
จ้า
หมดอ่ะ
คนสูง
นี่ทางนี้มาเอาถ่ายจะถ่ายข้างหลังเนี่ยถ่ายตัวเราก่อน
เอาผู้กัน
เอาตั้งตั้งท่าไว้ อ้าวตีตีลังกานอนเลยนอนเลยนอนเลย
เหมือนช่างภาพจังวะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
พระบรมสารีริกธาตุพระธาตุดอยทับช้างหลวงพ่อสาย
ท่านได้มีบารมีในการสร้างเจดีย์พระธาตุดอยทับช้างนี้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มามาเอาเร็วเร็วเร็วพี่ฝนมาเลยมา
เมฆบดบังให้ลมเย็น
ให้ลมเย็น
เอาใคร เอาเบอร์ไซค์ขึ้นมาลงไปลงไปด้วย
เอาลง
เข้าพักเลย
เฮ้ยไม่ใช่
ชอบไปดิเห็นตีชอบดิเอามั่งเอามั่งอ่ะ
เฮ้ย
พอแล้วลูกสามทีพอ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 
นี่เผื่อทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย
เผื่อทุกคนเลยเลย